หนึ่ง
ต่อไปกฎข้อที่หนึ่ง พึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่นะจ๊ะ
จ้ะ
ดังนั้นต้องทำการตรวจปืนทุกครั้งนะจ๊ะอย่างเช่นน้องกล้วยเนี่ยนะจ๊ะจะจับปืนกระบอกนี้นะจ๊ะ เนี่ยปืนกระบอกนี้ถ้าปืนมันอยู่อย่างนี้นะจ๊ะน้องกล้วยจะทราบไหมว่าปืนมันมีกระสุนทราบไหมนะจ๊ะ
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบนะจ๊ะ ฉะนั้นก่อนที่น้องกล้วยจะจับปืนทุกกระบอกเลยนะจ๊ะน้องกล้วยต้องทำการปลดซองกระสุนก่อนแล้วก็ทำการเคลียร์ นะจ๊ะเคลียร์ตรวจอาวุธก่อน
ค่ะ
นะเสร็จแล้วก็นะ ปืนปลอดภัยนะจ๊ะนี่คือกฎความปลอดภัยการใช้อาวุธปืน
จ้ะ
กฎข้อที่หนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ
ข้อที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่สองห้ามหันปลายกระบอกปืนไปในทิศทางที่ยังไม่พร้อมจะทำการยิงนะไม่ว่าคนหรือสัตว์หรือสิ่งมีชีวิต ปืนกระบอกนี้มีกระสุนไหมจ๊ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะจ๊ะไม่มีนะไม่มี ถ้าครูทำอย่างนี้น้องกล้วยกลัวไหมจ๊ะ
กลัวค่ะ
กลัวนะจ๊ะ กลัวปืนนะจ๊ะ
ค่ะ
กลัวปืนนะจ๊ะฉะนั้นไม่สมควรนะ นึกถึงข้อที่สองเลยนะ ข้อที่สองนะจ๊ะ นะห้ามหันปลายกระบอกปืนไปหาคนหรือสัตว์หรือสิ่งมีชีวิต ทั้งหมดนะจ๊ะ
จ้ะ
ห้ามเด็ดขาด ข้อที่สาม เอานิ้วขึ้นมานะ ถ้านิ้วไม่เข้าไกลปืน
ปืนจะไม่ลั่นเด็ดขาด
ไม่ลั่นเด็ดขาดเอาท่องตามครูไหมถ้านิ้วไม่เข้าไกลปืน
ถ้านิ้วไม่เข้าไกลปืน
ปืนจะไม่ลั่นเด็ดขาด
ปืนจะไม่ลั่นเด็ดขาด
นะคะปืนจะไม่ลั่นนะจ๊ะ ยกเว้น
ยกเว้น
อย่าปืนจะลั่นง่ายๆคือปืนที่แต่ง นะจ๊ะปืนที่แต่งปืนที่เขาแบบ
จ้ะ
modify มาใหม่แต่คนที่ใช้ปืนเยี่ยงนั้นต้องเป็นคนที่ผ่านการฝึกฝน ทักษะระดับสูงแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ จ้ะ
เข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจแล้วจ้ะ
เข้าใจนะจ๊ะ ต้องเป็นคนที่มีฝีมือถึงจะใช้ปืนแต่งได้นะจ๊ะ
จ้ะ
ต่อไปข้อที่สี่ต้องมั่นใจในเป้าหมายและสิ่งที่อยู่รอบๆเป้าหมาย น้องกล้วยสังเกตไหมเวลาครูนะฮะ เวลาครูจะทำการลั่นไกครูจะมองที่ไหนจ๊ะ
เป้า
เป้าหมายนะจ๊ะว่ามีสิ่งมีชีวิตไหมมีคนมีสัตว์ไหมงั้นครูก็ทำการลั่นไก นี่คือกฎความปลอดภัยการใช้ ปืนพก4ข้อ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน้องกล้วยต้อง ท่องให้ได้
ค่ะ
นะ วันไหนถ้าครูมาแล้วถ้าครูถามแล้วข้อไหนถ้าน้องกล้วยท่องไม่ได้จะมีโทษ นะจ๊ะ
จ้ะ
รับทราบ
รับทราบค่ะ
การทำโทษของครูก็จะให้กระโดดหูแล้วแลบลิ้นทั้งซ้ายทั้งขวา10 ยกรับทราบ
รับทราบค่ะ
น้องกล้วยหัวหัว
หัว
นะจ๊ะหัวเสร็จหัว
นะจ๊ะ หัว
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ